กล่าวถึงท้องมาหน่อย เชิญฟังฉันสิกล่าวเว้าเข้านาทีในท้องมาหนึ่ง ฟังมันดาไก่จาบอกเรื่องเล่าข่าวแกง อกใจแห้งพอพันทาง น้ำคือเนียงจอกมาแสง แม่เอ๋ยแม่บ่มีวันที่เดียวแลเห็นน้ำใสสาดอ่างมันตันทางปองสิลง เนียงบ่เห็นฟองฟาดพงคือไหวแห้งละหันเบงเหยียดลำเพิงทั้งมัวหมองบ่พองใส่เคอไปฟามเนียงผมท้องมาบ่เห็นพร้อมโอ้ยยินดีรอมดอ